ความโชคดีในที่นี้มันจะไม่ใช่เรื่องที่นานๆเกิดขึ้นทีแต่มันจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติเพื่อนๆต้องรู้สึกหิวก่อนหิวความโชคดีถ้าใครที่มีความหิวตรงนี้อยู่แล้วขอแสดงความยินดีด้วยแต่หลายคนคิดว่าความโชคดีเป็นเรื่องไกลตัวความโชคดีมันเป็นเรื่องห่างไกลมันเป็นเรื่องผิดหรือเปล่าถ้าฉันอยากเป็นคนโชคดีรู้สึกว่าชีวิตมันต้องแบบยากๆเหนื่อยๆลำบากลำบากอย่าไปรู้สึกว่าการหิวความโชคดีเป็นเรื่องผิดเพราะคุณต้องไม่หยุดหิวความโชคดีความสำเร็จความรู้สึกที่ว่าฉันดีได้อีกได้มากกว่านี้อีกใครยังติดอยู่ว่าโลภคำว่าโลภเนี่ยคุณไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนถูกไหมคุณแค่เป็นคนที่เก่งขึ้นรวยขึ้นพัฒนาขึ้นโชคดีขึ้นทุกวันทุกวันมีความสุขขึ้นทุกวันทุกวันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนคำว่าโลภคืออะไรคะหมายถึงว่าไปเอาจากคนอื่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนแต่นี่เราทำให้ชีวิตเราดีขึ้นสัญชาตญาณของคนที่ไม่หยุดหิวความโชคดีความก้าวหน้าความร่ำรวยมั่งคั่งเนี่ยแหละมันทำให้ไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นอย่าไปรู้สึกผิดกับการหิวความโชคดีหิวความสำเร็จหิวความมั่งคั่งค่ะความโชคดีขึ้นอยู่กับการตีความสถานการณ์ค่ะสถานการณ์เดียวกันคนหนึ่งบอกว่าตัวเองโชคดีแต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งบอกว่าโชคร้ายมันก็อยู่ที่การมองสถานการณ์ด้วยไงเคยให้คำนิยามกับตัวเองว่าทำไมอ่ะฉันไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มีเป็นลูกเศรษฐีครอบครัวครูเป็นอาจารย์นะคะ เป็นด็อกเตอร์เป็นอาจารย์ ก็คือฐานะปานกลางไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ก็ไม่ได้ลำบากมากแต่ถ้าเมื่อเทียบกับคนในโรงเรียนนะคะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศทั้งนั้นค่ะโรงเรียนไหนที่คนอยากเข้ายากที่สุดครูได้เรียนหมดอ่ะในสถานการณ์นั้นครูตีความให้กับตัวเองว่าครูเนี่ยไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย โชคร้ายพอที่บ้านสร้างตัวมาได้ก็ไม่ยกสมบัติให้ในขณะที่คนอื่นชาตินี้ไม่ต้องทำงานที่บ้านสร้างมาให้หมดแล้วนี่นี่คือการตีความของครูมาก่อนครูตีความว่าโชคร้ายแต่ณวันที่เขาบอกว่าไม่ให้สมบัติครูก็ยื่นคำขาดเลยว่าครูสร้างเองก็ได้เพราะตอนนั้นดันมีเงื่อนไขติดมาด้วยไงว่าต้องแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝานะจ๊ะไอกระบวนการนั้นแหละมันกลายเป็นความโชคดีที่ครูฝึก ตัวเองให้มีความหิวหิวในการสร้างด้วยตัวเองสรุปว่าเหตุการณ์เนี้ยมันตีความได้หลายแบบครูยังจะบอกว่าตัวเองโชคร้ายก็ได้เหมือนเมื่อก่อนแต่ในวันนี้ครูเลือกที่จะให้ความหมายกับตัวเองและครูก็รู้สึกดีกับสิ่งนั้นจริงๆที่มันสร้างให้ครูเป็นครูในวันนี้ พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไปเรียนรู้ทักษะในการทำธุรกิจไปเรียนรู้ทักษะการทำออนไลน์ถึงแม้วันนี้ครูจะได้สมบัติมาแล้วแบบที่ครูเคยอยากได้เมื่อก่อนหิวมากแล้วก็ไม่อยากได้มันแล้ว แล้วสุดท้ายยังไงพอปล่อยวางได้ครูก็ไม่หยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาเติบโตค่ะเพราะนี่คือจิตวิญญาณและธรรมชาติของครูที่ครูเป็นครูที่สนุกกับการสร้างเราเกิดมาเพื่อสร้างอะไรบางอย่างในโลกใบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าในวันนี้นะคุณรู้สึกว่าคุณต้องมาสร้างอะไรเองมันมีกระบวนการบางอย่างที่รู้สึกทำไมมันไม่ง่ายเหมือนคนอื่นเขานี่แหละต้องขอบคุณนะเพราะอะไรเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แหละในขณะที่หลายๆคนอ่ะเขาไม่มีโอกาสที่อะไรจะได้สร้างได้ทำอะไรสนุกสนุกแบบนี้เขาอาจจะใช้ชีวิตสนุกสนุกบนโลกของเขาแต่คุณเชื่อสิ ความสนุกในการได้สร้างอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะสร้างคุณค่า สร้างเงิน สร้างธุรกิจ มันเติมเต็มอ่ะ มันเติมเต็มเพราะอะไร เราได้เรียนรู้ เราได้เก่งขึ้น พัฒนาขึ้นในทุกๆวัน มีความปรารถนาอะไร อยากโตขึ้น โตขึ้น ได้เห็นตัวเองเก่งขึ้น เก่งขึ้นในทุกๆวัน นี่แหละคือความโคตรโชคดีเลย เคยนับหรือเปล่า